ในอำเภอเมืองนครราชสีมานั้นได้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับวอดทั้งหลังมูลค่าความเสียหายกว่า 1 ล้านบาทเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานนะครับว่าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโพกลางได้รับแจ้งเหตุมีเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนหมู่ที่ 5 ตำบลหนองพุทราตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับจึงได้เร่งนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมรถดับเพลิง 3 คันและก็รถกู้ชีพอีก 1 คัน พร้อมกับประสานไปยังมณฑลทหารบกที่ 21 เพื่อขอการสนับสนุนรถดับเพลิงเพิ่มเพื่อเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้นะครับ ในที่เกิดเหตุก็พบว่าเพลิงเนี่ยกำลังลุกไหม้บ้าน2หลังด้วยกัน โดยหลังหนึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอีกหลังหนึ่งเป็นบ้าน2ชั้นโดยที่ชั้นล่างเป็นปูนส่วนชั้นบนเป็นไม้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของทางเทศบาลตำบลโพกลางกับเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 21 นั้นก็ได้เร่งฉีดน้ำเพื่อระงับเหตุเพลิงไหม้ ใช้เวลากว่า 40 นาทีครับคุณผู้ชมเพลิงถึงสงบลงได้นะครับ หลังจากเพลิงสงบลงแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ได้เร่งเข้าตรวจสอบความเสียหาย พบว่าบ้าน2ชั้นนั้นโดนไฟไหม้วอดทั้งหลังเลยครับส่วนบ้านชั้นเดียวอีกหลังหนึ่งก็ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังไม่ได้พบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าว ส่วนสาเหตุในการเกิดเหตุเพลิงไหม้นั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุต่อไปครับ